นี่เลยครับกับ The New E200 Coupe AMG รุ่น Facelift นะครับ เจชั่นล่าสุดเลยนะครับ เปิดตัวในปี 2021 และที่สำคัญนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยสุดๆ เพียงแค่ 5,480 กิโลเมตรนะครับ รถออกเดือน 8 ปี 2021 เท่ากับว่าอายุรถเนี่ยเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ใหม่สุดๆกันเลย คันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเจเนอเรชันที่ 4 ของตำนาน E Coupe เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการปรับเปลี่ยนรูปทรงต่างๆนะครับ เพิ่มออปชันต่างๆ ให้รถเนี่ยมีความทันสมัยและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวรถมาพร้อมกับสีขาวสุดหรู Polar White นั่นเองนะครับ ภายในเขาก็จะเป็นแบบโทนสี two-tone นะครับ เป็น Classic Red กับตัวสีดำนั่นเองนะครับผม ไฟหน้าของเขานะครับ จากตัวก่อนหน้านี้นะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ปรับให้เรียวขึ้นนะครับผม มีความเล็กลงเพรียวลงนะครับ มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น ข้างในเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ลองดูการดีไซน์ของไฟด้านในนะครับ จะมีความทันสมัยมาก ล้ำยุคมากๆเลย แฝงด้วยระบบ Multi Beam LED นะครับ ไล่มาทุกที่กันชนด้านหน้านะครับ กันชนแบบ AMG นะครับ ทรงตัว A นั่นเองนะครับผม และตรงนี้ก็จะเป็นครีบดักอากาศนะครับ ตรงนี้เป็นครีบดักอากาศเนี่ยผมสังเกตดูก็คือจะมีช่องดักอากาศจริงๆนะครับ สามารถเป่าไปตรงล้อได้เลยนะครับ ช่วยระบายอากาศตรงล้อนั่นเองนะครับผม และอย่างหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนในรุ่น Facelift ก็คือกระจังหน้าของเขานะครับ จากทรงตัว V นะครับ สังเกตได้ ตัวนี้จะปรับเปลี่ยนมาเป็นทรงตัว A เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกระจังหน้าทรงสุดฮิตก็คือ Diamond Radiator Grille ตัวนี้เขาทำสี High Gloss Black มาเรียบร้อยพร้อมดาวโลโก้แบบทึบนั่นเองนะครับผมไล่เป็นจุดๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงฝากระโปรง ตรงนี้จะเป็นแบบ power dome นะครับ ก็คือจะมีริ้วอยู่ทั้งสองข้างนะครับ เพิ่มเส้นสายของตัวรถให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ดูมีความแข็งแรงสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม ต่อกันด้วยล้อนะครับ ล้อแม็กลายเป็นหลัก 10 spoke หรือว่า 10 ก้านนั่นเองครับ เป็นลายเดียวกับตัว S350 หรือว่า S560 นะครับ แต่ขนาดเนี่ยจะเล็กลง ตัวนี้จะให้มาที่ 19 นิ้วนะครับ ยางหน้าขนาด 245 40 19 นะครับผม สังเกตได้นะครับจากตัวรถสปอร์ตคูเป้2ประตู 4 ที่นั่งรุ่นนี้นะต้องบอกเลยว่านั่งได้จริงและนั่งสบายทุกที่นั่งเลยนะครับ สังเกตได้จากตรงนี้เลยประตูที่ยาวมากๆ ยาวเนี่ยขนาดผมว่าน่าจะมีเมตรครึ่งได้เลยนะครับ ขนาดของประตู และกระจกแบบ frameless นั่นเองนะครับ เวลาเราปิดปุ๊บเนี่ยให้ความรู้สึกที่แข็งแรงนะ ไม่หนักจนเกินไป และที่สำคัญนะครับ กระจกด้านหลังเนี่ยก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของตัว E200 Coupe เลยนะครับ ด้านหลังนะครับล้อแม็กก็จะให้ที่ขนาดใหญ่กว่านะครับเพราะว่าระบบขับเคลื่อนเขาจะเป็นเคลื่อนล้อหลัง 19 นิ้วเหมือนกันนะครับแต่ขนาดยางหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 275 ซีรีส์ยางจะบางลงนิดนึง 35 R19 เช่นเดียวกัน ด้านท้ายนะครับก็จะคล้ายตัวเดิมนะครับแต่จะมีการปรับเปลี่ยนไฟนะครับไฟท้ายทรงยาวเหมือนเดิม แต่จะเป็นใช้ระบบแบบ Full LED เลยนะครับจากเดิมเนี่ยจะมี 3 ส่วน ตรงกลางก็จะเป็นลาย Diamond Cut นะครับตรงนี้ก็ใช้เป็นแบบ LED เส้นมาในตรงนี้หมดเลยนะครับสวยงามมากยิ่งขึ้น ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมาพร้อมกับกันชนหลังแบบ AMG ปลายท่อคู่นะครับอลูมิเนียม แล้วก็ diffuser ท้ายแบบ Matte Black ด้วยนะครับปลายท่อคู่นี้คือออกจริงเลยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นท่อหลอกนะครับเรียกได้ว่าสวยงามมากๆ แล้วเวลาเปิดท้ายนะครับนี่ กดที่ตราดาวได้เลยนะครับผมตัวนี้ฝาท้ายก็จะได้ระบบไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันยังมีระบบ Hand Free Access ด้วยนะครับคือสามารถเตะเปิดได้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ชาญฉลาดมากๆ ให้มาอย่างครบครันนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับเข้ามานั่งภายในนะครับโทนของรถรุ่น E200 Coupe คันนี้นะครับเป็นโทนแบบ Two Tone นั่นเองนะครับเป็น Classic Red หนังสีดำ Black นะครับตัวนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับเบาะแบบ Two Tone นะครับผมหน้าจอของเขาก็ถือว่าเด็ดแล้วนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นรุ่นใหม่เป็น Super Sport ท้ายตัดเนี่ยดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับโลโก้ของ Mercedes-Benz นะครับแล้วก็ทรง Airbag ก็จะเป็นทรงกลม แล้วก็จะมีก้านแยกมานะครับแบ่งสัดส่วนชัดเจนนะครับทำให้การควบคุมได้อย่างง่ายดายนะครับผมเราสามารถเลือกโปรไฟล์ของเราได้ด้วยนะครับสามารถ add โปรไฟล์ของผู้ขับขี่ได้ด้วย ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับและยังพ่วงระบบ Blind Spot ด้วยนะครับเตือนจุดอับระหว่างขับขี่นั่นเองนะครับผมตรงกลางของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอร์แบบ Two Zone นะครับผมไล่มาตรงนี้ช่องวางแก้วของเขาช่องขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ยังให้ตัว Wireless Charger ด้วยข้อดีของตัวนี้ก็คือมีขนาดช่องที่ยาวใครใช้มือถือหน้าจอยาวๆเนี่ยสามารถใส่แล้วชาร์จได้เลยนะครับตัวนี้มี Belt Feeder ด้วยนะครับกดปุ๊บเนี่ยตัว belt ก็จะเด้งขึ้นมาทำให้เราเวลาคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยคาดได้อย่างง่ายดายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผม Parking Pilot ก็คือตัวสุดยอดของการจอดรถของ Mercedes-Benz แล้วนะครับคือใช้ได้งานได้จริงนะครับคือปล่อยพวงมาลัยเลยแล้วก็ปล่อยคันเร่งเลยรถทำงานได้อย่างชาญฉลาดมากๆไม่มีชนแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งดูด้านหลังนะครับว่าเป็นรถสปอร์ตคูเป้2ประตู4ที่นั่งนั่งได้จริงนั่งสบายไหมครับ ขึ้นมานั่งให้ดูกันเลยนะครับว่าขึ้นลงก็ค่อนข้างสะดวกนะครับนั่งข้างหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าสบายมากๆไม่น่าเชื่อว่ารถสปอร์ตคูเป้เนี่ยข้างหลังจะนั่งสบายขนาดนี้นะครับไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือนี่เลยครับ เราเปิดกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ตัวรถนะครับต้องบอกเลยว่าใหม่สุดๆรถออกเดือน 8 ปี 2021 เลขไมล์น้อยนะครับเป็นแค่ 5,480 กิโลเมตรนะครับมี warranty ถึงเดือน 8 ปี 2024 นะครับ ราคาพิเศษสุดที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 4 ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต้องถือนะครับว่า E200 Coupe AMG รุ่น Facelift คันนี้นะครับ เป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก เป็นรถสปอร์ตคูเป้2ประตูแบบ 4 ที่นั่งที่นั่งได้จริง แถมยังนั่งสบาย และยังขนสัมภาระได้เยอะด้วยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าใช้ไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับจอดที่ BENZ NK ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ รีบเข้ามาดูกันเลยนะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ